ครับเพื่อนๆครับ นะครับวันนี้มาอัปเดตเรื่องของการ ใช้เงินเติมแก๊สนะครับในการเดินทางนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป เรื่องของการเดินทางนะครับจาก พิจิตรนะครับ จากพิจิตรไปน่านไปลำปางนะครับแล้วก็ย้อนกลับมานะครับก็ อันนั้นก็นาน นะครับนานละนะครับหลายเดือนละนะครับก็ จะมาลองอัปเดตในเรื่องของการเติมแก๊ส ของ รถ Pajero นะครับ Pajero Sport ปี 2012 นะครับ เครื่องเบนซิน 2.4 นะครับ อันนี้ก็ติดแก๊สซึ่งก็ผมซื้อมือ2มานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊ม PT นะครับ ปั๊ม PT ที่พิจิตรนะครับอันนี้ผมมาเติมย้อนกลับนะครับหลังจากที่เดินทางเริ่มต้นเติมจาก ที่ปั๊มตรงนี้นะครับ ในราคาแก๊ส16 บาท 9 สตางค์นะครับตอนนี้ก็กลับมาเติมอีกรอบหนึ่งนะครับในรอบแรกถังแรกนี่ผมไม่คิดนะครับเพราะว่า ผมจะให้มันเดินทางไปจนกลับมาเติมใหม่นะครับแล้วก็มาคำนวณเงินที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะทางที่เรา ทำการเดินทางเนี้ยโดยภาพรวม ใช้ไปกี่กิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นยาง ขนาด 16 นะครับ ขนาด 16 นะครับ หรือว่าเป็นยางใหญ่นะครับเป็นเบอร์ 265 70 16 นะครับ เป็นยาง AT นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามี การรับน้ำหนัก ตัวยางไปด้วยนะครับยางโตนั่นเองนะครับ นี่ก็ให้ดูภาพรวมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นถังแก๊ส นะครับเนี่ยถังแก๊สที่เป็นแบบ โดนัทนะครับ นี่นะครับก็ อันนี้ติดตั้งมาตั้งแต่ผมซื้อละนะครับ นี่ก็ให้ดูภาพรวม โอเคนะครับ ผมก็ ขนสัมภาระไปเยอะแยะเลยนะครับ นี่ที่ดู เนี่ยครับ เดินทางไปลำปางมานะครับ วันนี้เราหยุดหลายวันนะครับหยุด3วัน เป็นหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็เลยเดินทางนะครับ ผมก็ ขนของขนอะไรนะครับ นะครับ ผมเดินทางคนเดียวนะครับก็อาจจะไม่มีน้ำหนักเยอะนะครับ รอบนี้ถือว่า ใช้ เงินเติมแก๊ส ถูกลงอีกนิดนึงนะครับ ถูกลงอีกนิดนึง เรามาดูกันนะครับว่าผมเดินทางไปทั้งหมด ใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือระยะทางที่ผมเดินทาง ทั้งหมด 656.7 กิโลเมตรนะครับนี่ก็คือเดินทางจากที่มาเติมแก๊สที่เนี่ยนะครับที่พิจิตรนะครับ เป็นปั๊ม PT นะครับ เขาเรียกว่าแยกหนองหัวปวกนะครับปั๊ม PT ตรงนี้มีปั๊มแก๊สปั๊มเดียวเท่านั้นนะครับในโซนนี้นะครับ ก็ผมก็มีบัตรสะสมแต้มนะครับของ PT ด้วยอย่างนี้นะครับ นี่ก็สะสมไปหลายรอบแล้วนะครับพอถ้าครบ1,000 แต้มเนี่ยนะครับเราก็จะ เอามาเป็นส่วนลด การเติมน้ำมันหรือเติมแก๊สก็ได้นะครับในราคา100 บาทนะครับผมก็ใช้ไปหลายรอบแล้ว เพราะผมใช้อยู่2คันนะครับอีกคันหนึ่งเป็นยาริส AT ปี 2018 นั่นก็ติดแก๊สเหมือนกันนะครับอันนั้นจะวิ่งกิโลละบาทนะครับถ้าผมต้องการ เหลือเงินเยอะนิดนึงนะครับอย่างเช่น ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมก็จะเอารถเก๋งไปเพราะว่าก็จะได้เหลือเงินนะครับเอาไว้ไปทำธุระอย่างอื่นนะครับ อันนี้นะครับผมจดไปนะครับนี่นะครับ ผมเดินทางตั้งแต่วันที่19นะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่19เดือนกรกฎาคมนะครับเติมแก๊สที่ ราคา16 บาท 9 สตางค์นะครับเติมไปทั้งหมด700 บาทเนี่ยนะครับผมหักแต้มไป100 บาทนะครับก็คือใช้เงินไปแค่600 บาทอันนี้ถังแรกนี่ผมไม่นับนะครับอันนี้ไม่นับเพราะว่าเราใช้งานแก๊สไป ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราเติมเต็มถังเพื่อที่จะเดินทาง เราไม่นับถังนี้นะครับ ผมก็ มาเติม อีกครั้งหนึ่งนะครับที่อุตรดิตถ์นะครับในราคา16 บาท 99 สตางค์นะครับ เติมไป 22.37 ลิตรนะครับในราคา380 บาท นะครับ จากที่ เริ่มเดินทางจากพิจิตรนะครับผมเดินทางไปอุตรดิตถ์ใช้ระยะทาง202 กิโลนะครับ อันนี้ผมก็จะบวกไปเรื่อยๆนะครับตอนที่เติมที่อุตรดิตถ์เนี่ยก็จะ เลขไมล์อยู่ที่202นะครับอันนี้ผมเดินทาง ที่ ไปถึงลำปางนะครับไปถึงลำปางก็บวกไปเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเนี่ย ผมเติมแก๊สอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 22 ก็คือวันนี้นะครับ นี้เติมที่อุตรดิตถ์โทษเติมที่ลำปางนะครับเนี่ยลำปางแก๊สแพงนะครับ17บาท97สตางค์ผมก็เติมแค่200บาทพอดี พอนะครับผมเติมแค่200บาทนะครับเพราะว่าไม่เติมเต็มถังนะเพราะว่าผมเหลือแก๊สอยู่นะครับเพราะว่าแก๊สมันราคาแพงผมก็ พอให้เดินทางได้นะครับก็จะมาเติมอีกรอบหนึ่งก็คือที่อุตรดิตถ์ที่ราคา16บาท99สตางค์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เติมเต็มนะครับผมก็เติมแค่200บาทเหมือนเดิมนะครับ200บาทก็เดินทางถึงที่พิจิตรแล้วนะครับ เนี่ยนะครับผมก็บวกไปเรื่อยๆนะครับเติม ตั้งแต่เซตศูนย์ครั้งแรกนะครับเติมมาก็คือบวกมาเรื่อยๆนะครับไม่เซตศูนย์นะครับดูมาจน เนี่ยครับมาถึง พิจิตรเนี่ยนะครับผมก็จับระยะทางนะครับ656เนี่ยครับนี่เลย นะครับ656.7 จุด7เราไม่คิดแล้วนะครับ656กิโลเมตรนะครับแล้วผมก็เติมแก๊สไปนะครับเนี่ยเติมถังล่าสุดที่กลับมาเติมที่จุดเริ่มต้นนะครับใช้เงินไป420บาทนะครับ ในราคา16บาท9สตางค์นะครับใช้ได้แก๊สอยู่ที่ 26.10 ลิตรนะครับ ผมก็คิดคำนวณง่ายๆเลยครับก็เอา420บวก200บวก200บวก380คิดนี้เลยนะครับว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ ก็รวมแล้วออกมาเป็นเงิน เท่ากับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทเราก็จะเอาไปหารกับเลขกิโลที่เราวิ่งเลยนะครับอันนี้คำนวณแบบง่ายๆเลยนะครับ คำนวณแล้วเราได้เงินออกมาได้ เนี่ยครับ เราวิ่งที่กิโลละ1บาท 80.29 สตางค์ประมาณนี้นะครับก็คือ โดยมาตรฐานเนี่ยผมจะวิ่ง รถคันนี้อยู่ประมาณกิโลละ2บาทหรืออาจจะ2บาทกว่าแล้วแต่ว่า เราเติมแก๊สถูกแก๊สแพงนะครับเนี่ยครับ แสดงว่านี่คือผมก็ พยายามขับให้ประหยัดที่สุดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขับช้านะครับผมก็ขับ100 110 120แล้วแต่สถานการณ์นะครับไม่ได้ขับอยู่80 90นะครับก็ได้ ใน ระยะของ เนี่ยครับตกกิโลละบาท80กว่าสตังค์นะครับเนี่ยนะครับถือว่า รับได้เพราะผมใช้รถคันใหญ่นะครับรถคันใหญ่มันก็ต้องกินแก๊สเยอะ นะครับแต่ว่าน้ำหนักผมนั่งขับอยู่คนเดียวมันก็เลยไม่ได้รับน้ำหนักเยอะนะครับตอนที่ไปรอบที่แล้วไปที่จังหวัดน่านนะครับไป ขับจากพิจิตรไปถึง ลำปางไปรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปน่านต่อนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ แก๊สไปที่ประมาณ2บาทกว่านะครับ ประมาณ2บาท50นะครับ เพราะว่าต้องขับขึ้นเขานะครับ แต่นี่คือ ขึ้นเขาผมก็ใช้เกียร์ช่วยนะครับ มันก็เลย ได้อยู่ที่ไม่เกิน2บาทนะครับ ถือว่า ยอมรับได้เลยนะครับนี่นะครับโอเค แล้วก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าหลังจากที่ผม เนี่ยผมจะจดไว้นะครับ มีสมุดจดไว้นะครับ ตลอดเลยนะครับ ว่าเราเติมแก๊ส อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ จะได้เอามาคำนวณนะครับ ในการเดินทางนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ โอเคครับ ก็ ช่วงท้ายนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ไว้ผมมีอะไรดีๆนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ใช้งานกล้องวงจรปิดนะครับ การเดินทางท่องเที่ยว นะครับ ช่วงนี้อาจจะรีบร้อนเดินทางนะครับ ไม่ได้รีวิวอะไรสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากนัก เพราะว่าเดินทางกลับบ้านที่ลำปางนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องผมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้แค่นี้ครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ